สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับขุนแผนหลังงั่งตาแดงนะครับของหลวงปู่คีวัดศรีลำยองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาพร้อมตลับนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้านะครับผมจะฝังตะกรุดสองอันนะครับผมแล้วก็อุดพลอยนะครับตรงหน้าอกครับโกเมนนะครับผม นี่บริเวณด้านหลังนะครับนี่จะเป็นงั่งนะครับตาแดงเลยนะครับนี่ก็อุดโกเมนที่งั่งนะครับผม ใต้ฐานนี่จะตอกโค้ดนะครับนี่ กำกับนะครับผม ครับขุนแผนรุ่นนี้ครับถือว่าเป็นสุดยอดมหาเสน่ห์นะครับ สาวรักชายหลงนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและชายเลยนะครับผมขุนแผนตรงนี้จะเป็นเนื้อไม้ผงตะเคียนนะครับนี่ และโรยผงตะไบทองนะครับตามตำราโบราณของเขมรเลยนะครับผมขุนแผนรุ่นนี้ที่หลวงปู่คีจัดไว้นะครับผมครับสำหรับใครที่ชอบสายมหาเสน่ห์นะครับผมรุ่นนี้เลยนะครับผม แต่บอกได้เลยดีจริงนะครับผมราคาก็ไม่ได้แรงนะครับอยู่แค่หลักร้อยกลางๆนะครับผมนี่ ตามนี้เลยนะครับผมนี่แหละครับขุนแผนหลวงปู่คีวัดศรีลำยองนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมขอบคุณครับที่รับชม